สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ที่ทุ่งบัวสวรรค์นะครับ ที่อุทยานไทรงามนะครับ
เราก็มาอยู่ที่ทุ่งบัวสวรรค์1แล้วนะครับ อันนี้เป็นแผนที่ในการเดินท่องเที่ยวนะครับ
ตรงนี้ก็เป็นทุ่งบัวสวรรค์1นะครับ อุทยานแห่งชาติไทรงามนะครับ ตอนนี้นะครับประมาณสัก7 โมงนิดๆนะครับ ก็อากาศค่อนข้างจะดีเลยนะฮะก็อารมณ์เย็นๆสบายนะครับ แล้วก็มีหมอกเล็กน้อยนะครับไม่หนามากนะครับ อันนี้คือทุ่งบัวสวรรค์1นะครับ ที่เราอยู่ณตอนจุดนี้นะครับ เป็นทุ่งบัวสวรรค์1นะครับ ก็ ในส่วนตรงนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ ก็เดินขึ้นมาประปรายนะครับ ก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็ 14 สิงหาแล้วนะครับ ก็ช่วงปลาย ฤดูกาลแล้วฮะ ดอกไม้เนี่ยค่อนข้างจะ เฉา ไปหมดแล้วนะฮะดอกกระเจียวเนี้ย นะครับ ก็ สำหรับฤดูกาลที่ดอกกระเจียวจะออกเนี่ยก็ช่วงมิถุนาถึงสิงหานะครับ ซึ่งถ้าจะมาเนี่ยช่วงกรกฎาเนี่ยน่าจะ มีดอกกระเจียวที่ออกเต็มที่มากที่สุดในช่วงนั้นแล้วก็เบ่งบานนะครับ สำหรับเดือนสิงหาเนี่ยก็สภาพที่เห็นนะครับ ก็จะเหี่ยวเฉาค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับ สภาพดอกกระเจียวตอนนี้ก็จะเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะ ตรงนี้นะครับก็เขาจะมีป้ายนะครับ ว่าห้ามเข้านะครับ ถ้าใครฝ่าฝืนก็โทษปรับ 5,000 บาทนะครับ เดินมาสักพักหนึ่งเราก็จะเห็นป้ายนะครับ บอกทางว่า แต่ละสถานที่ไปทางไหนบ้างนะครับ อย่างเช่นผาหามหกนะครับ ก็จะตรงไปทุ่งบัวสวรรค์2ก็3เอ้ย2ก็4นะครับ ก็ตรงไป ส่วนผาอาทิตย์อัสดงนะครับ ก็ไปทางซ้ายมือนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเส้นทางเดินไปที่ผาอัสดงนะครับ เดินมาไม่ไกลนะครับ ประมาณ 500 เมตรนะครับ ก็จะถึงผา นะครับ อาทิตย์อัสดงนะครับ เดินขึ้นมานะครับ ลมค่อนข้างจะแรงเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็อากาศสัมผัสความเย็นได้เลยนะครับ ว่า ตรงนี้เย็นมากๆนะครับ อากาศดีมากๆเลยครับ เรามาลุ้นกันว่าจะเห็นวิวด้านล่างไหมเอ่ย นะฮะ โอ้โห ขาวโพลนไปหมดไม่เห็น อะไรเลยนะครับ เมฆหมอกปกคลุม นะครับ ขาวไปหมด นะฮะ ไม่เห็นสภาพข้างล่างเป็นอย่างไรเลยนะฮะ นะครับ ตอนนี้ก็เห็นวิวแล้วนะครับ เมื่อกี้เนี่ยหมอกเต็มไปหมด สักพักก็จะเห็น วิวนะครับ ก็จะเห็นภาพอย่างที่เห็นนะครับ สักพักหนึ่งก็ เวลาก็ไม่นานนะครับ แสดงว่าสภาพอากาศเนี่ย ก็มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเลยนะครับ เบื้องล่างเราก็จะเห็นเป็นหมู่บ้านนะครับ เป็นชุมชนนะครับ จากมุมสูงนี้นะฮะ แล้วก็มีก้อนเมฆ พัดผ่านนะครับ เมื่อสักครู่เนี่ยมองไม่เห็นอะไรเลย ตอนนี้ ไม่กี่นาทีนะฮะ ก็เห็นภาพวิวทิวทัศน์เป็น บ้านเรือนชุมชนต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูสถานที่ต่อไปนะครับ จะเป็นอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดนะครับ ที่มีพืชอิงอาศัยอยู่หลายชนิดด้วยกันนะครับ ก็คือมีมอส มีเฟิร์น มีไลแคนนะครับ ไลเคนนะครับ ไม่ใช่ไลแคนนะฮะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ทุ่งบัวสวรรค์2แล้วนะครับ อันนี้เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับ ก็ นะครับ ตรงนี้นะครับเขาว่า ดอกกระเจียวนะครับ จะไม่ค่อยเยอะเท่ากับ ทุ่งบัวสวรรค์1นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ข้างใน จะมีดอกมากมายสักเพียงไรนะครับเดินเข้ามาดูกันเลยนะครับ ตรงนี้ทุ่ง จะไม่ค่อยใหญ่มากนะครับ ก็ดอกกระเจียวก็จะมี เยอะพอสมควรนะครับ ก็ อยู่ที่บริเวณนะฮะอยู่ที่ขนาดของทุ่งนะครับ ตรงนี้จะเป็นทุ่งขนาดเล็กกว่า ของทุ่งบัวสวรรค์1นะครับ แต่สำหรับดอกกระเจียวที่ออกนะครับ ก็ออกค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่เนื่องจากเรามาช่วงปลายฤดูแล้วนะครับ ดอกก็ร่วงโรยนะครับไปแล้วซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็เป็นที่อันเสียดายนะครับ เรามาช้าเกินไป <laughs> ช้าเกินไปจริงๆนะครับ ก็นะครับก็มาดูนะครับ เอาไว้ปีหน้าฟ้าใหม่นะครับ ถ้าเรามีโอกาสมาอีกครั้ง เดี๋ยวเราจะจัดทริปนะครับ ให้มาช่วงที่ดอกกระเจียวเนี่ยออกมาเบ่งบานเต็มที่ 100% นะครับ ไอ้ตรงนี้มันเกิน100ไปแล้วนะครับ ก็นะครับสภาพก็จะเป็นแบบนี้ที่เพื่อนๆได้เห็นนะครับ สำหรับ ทุ่งบัวสวรรค์2นะครับ ตรงกันข้ามก็จะมีผาเพลินใจนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ว่าเราจะเห็นอะไรบ้างตรงผานี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณผาเพลินใจนะครับ ก็เบื้องล่างก็จะเป็นชุมชนคล้ายๆผาอาทิตย์อัสดงนะครับ นอกจากดอกกระเจียวที่เป็นสีชมพูนะครับ ดอกกระเจียวสีขาวก็มีนะครับ อันนี้เป็นต้นปงเขานะครับ ที่เราเห็นเป็น ลักษณะอย่างเงี้ยนะฮะ เรามาถึงแล้วนะครับ ผาหำหด นะครับ เดี๋ยวไปดูวิวทิวทัศน์กันนะครับ ผาหำหดนะครับ มีความเป็นมาก็คือตรงนี้เป็นจุดชมวิวที่สวยมากแห่งหนึ่งของเทือกเขาฮังเหยนะครับ มีลักษณะเป็นชะง่อนผาที่ยื่นออกไปนะครับ ด้านหน้ามีผาสูง จากระดับน้ำทะเล 864 เมตรนะครับ ตั้งอยู่ในเขต อุทยานแห่งชาติไทรทองนะครับ สภาพวิวทิวทัศน์นะครับ ตรงนี้เบื้องหน้าก็จะเห็นภูเขานะครับ มีเมฆปกคลุมอยู่นะครับ แล้วด้านล่างนี้ก็จะเห็นเป็นหมู่บ้านนะครับ เป็นชุมชนที่อยู่บริเวณ นี้นะครับ อุทยานแห่งนี้นะครับ อันนี้หน้าผานะครับ สำหรับหน้าผานะครับ ก็มีป้ายแนะนำนะครับว่าให้ไปถ่ายรูปได้ครั้งละ 3 คนนะครับ ก็เพื่อความปลอดภัยนะครับ ระวังลื่นด้วยนะฮะ นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับนะครับ หลังจากที่เราไปถ่ายภาพที่ผา หำหดแล้วครับ ซึ่ง ระยะทางที่เดินกลับก็ต้องกลับ2 กิโลเช่นกันนะครับ
ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ